ครับ อันนี้จะมีลูกเลยนะครับ ต้นในแปลง มีลูก พร้อมรับประทานได้เลย ถ้าซื้อเลยก็มีลูกให้ทานได้เลย
ที่นี้ฮะ
<laughs>
ลูกไปไหนลูกก็ไม่
ก็จะมีรุ่นนี้นะครับ ประมาณเจ็ดต้น พร้อมให้ลูก อายุมันประมาณเท่าไหร่นะพี่ตัวนี้ อายุอายุต้นมันอะ ยี่สิบเนาะ น่าจะประมาณยี่สิบปีครับ ประมาณเจ็ดต้น ได้ลูกเลย ที่เหลือก็จะเป็นขนุนทองประเสริฐ ก็เป็นทุเรียนหมอนทองที่เพิ่งปลูก นะครับ จะเป็นรุ่นนี้ประมาณยี่สิบกว่าปี ต้นก็แข็งแรง กิ่งก้านใหญ่โต สามารถปล่อยมีลูกได้ต้นหนึ่ง นับร้อยลูก แล้วก็จะมีบ้านหนึ่งหลัง บ้านค่อนข้างมาตรฐานครับ มีสวนผักพืชผักสวนครัว นี่ตัวบ้านนะครับ อันนี้ต้นทุเรียนอายุประมาณยี่สิบปี เจ็ดต้น มะละกอ แล้วก็ มะพร้าว ทุกอย่างในแปลงมีหลากหลายชนิด พริกขี้หนู เดี๋ยวพาไปดูเส้นทางหน้าบ้านนะครับ ประตูรั้วก็มีประตู รั้ว อันนี้จะเป็นทางลาดยางติดหน้าที่เลย ทางสะดวกครับ เข้าออกได้สองทาง มาจากกรุงเทพก็เข้าเส้นนี้ครับ เส้นอำเภอวังจันทร์ เส้นทางก็เป็นทางลาดยางแบบนี้ตลอดสาย ถ้าออกทางซ้ายมือก็จะออกไปอำเภอแกลงไปเที่ยวทะเลหาดแม่พิมพ์ ออกทางนี้ครับ เส้นทางแบบนี้ตลอดเส้นทาง เดินทางสะดวกสบาย อันนี้ก็จะเป็น ด้านหน้าแปลงครับ ด้านหน้าแปลงก็จะเป็นมีกล้วยน้ำว้าขนุน ครับบ้าน ลักษณะของบ้านก็เป็นบ้านสวน ทรง มาตรฐาน มีโรงจอดรถ หนึ่งช่อง บ้านจะเป็นบ้านแฝดนะครับ แต่ว่าเป็นบ้านในแปลงนี้จะเป็นบ้านด้านซ้าย คืออันนี้นะครับสองห้อง ห้องจอดรถหนึ่งห้อง
มันเป็นปั๊มใบ มันแปลงเดียวแต่มัน
พาดูด้านใน
ไป
โอนจากผู้จัดการมรดกมาแปลงมันก็เลยมาปะกัน
นี่ด้านในบ้าน
แปลงง่ายมันสองรอบ
ในบ้านก็จะเป็นบ้านสวนมีหนึ่งห้องนอน พี่ขออนุญาตเข้าบ้านนะครับ
เออดูนะ
ครับก็ เป็นบ้านสวน มีเครื่องใช้ไฟฟ้าของเจ้าของเดิมมีห้องนอน มีห้องนอนหนึ่งห้อง แล้วก็มีห้องครัว นี่เป็นห้องเก็บของ ครับ ประมาณนี้ครับของแปลงนี้ครับ เนื้อที่ประมาณเจ็ดไร่หนึ่งงาน เจ้าของตั้งราคาไว้ที่ห้าล้านบาท หิ้วกระเป๋าใบเดียวพร้อมดำเนินการต่อได้เลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม ผมหนูเก๋ที่ดินสวยจังหวัดจันทบุรีและใกล้เคียงครับ ติดต่อสอบถามสนใจ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า แปด หก แปด หก หก หนูครับ ศูนย์ หก ห้า หก หก ห้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า เก๋ครับ ขอบคุณมากที่รับชมครับ ขอบคุณมากครับ